ทักทายสบายดีพี่น้องย่าม,มือแดงเนาะนี่ก็เสื้าไปสวนเก็บบักผิกพี่น้องอสวนเดียวไปเก็บบักผิกเนาะยาให้วทวงหน้าพี่น้องย่ามแดงนี่นาก้อนนหลอนประมาณนี้แหละพี่น้องเลย หอด่วนนกปีกแล้เนาะเหรอวายประตูกับผู้ที่เขาขับอะไรครับประตูกับ,บรับหัวกระโดดเลยประตูกับหน่อยแต่โมหน่อยก็บาได้ยันงวัวเขา มีดอกยาเพื่อนพี่น้องมีดบาดผ่าฟันใส่มีเด็กเสียมีแม่ไปเอามาแน่เนี่ยส่วนอันนี้มาเกลี่กพี่น้องแต่มบุกเป็นหมากตัวนี่ส่วนนีรก็บรงแม่นในพวกแท้ๆในภาพพี่น้องกำลังเกลี่กเนาะ phía nào, con đang này pha về con này con nào, nhá phía เด็กจะพาไปบนกองนั้นเก็บจังโอเคเราพี่น้องสบายดีอีกแถวหนึงเรามันก็ยังส่วนหนักพิกพี่น้องนี่พิกพี่น้องเบิงเ้งเป็นหมกใบไอ้ไทยพี่น้องเบิ้งเนาะส่วนหนักพิก nhà có một thịt Kìa mà gì bán thịt bán chụp tư ra thịt bán gì nào này, này, นายพีทไทมดแช่ผมแวะาสัเด้อพี่น้องผมมีเพจบ้านอืมตัวเท็กเท็กดูนี่มาเข้ากล่องแม่แม่เฮ้ยขยันไม่ไม่ยังยังโอเคอยู่เนี่ยนะ ไอ้เจียบอาองติสือออุ้มเลอกไออยู่ไปก็อายแน่แน่่น่เนอยู่กลางไมเกี่ยวน้องบอลขึ้นาจะอายเนาะ มกเดบมลย <c oughs> ยังมันหอบไปยังงเลยขอ,อพาหอแน่พี่หลอกอุกแก่ก,ก่อน,น่หลกเลยนะห <c oughs> มนุนเวนรดบอกผกับพี่พน้องเอนเ เขดี๋ยวนะเก็บเก็บตัง hàng làm lặng mày đấy <laughs> à, Xem mẹ, được, được rồi Để cả lẻ sang phía Bắt đây Được <laughs> โอเคพี <Net> ่น้องเนาะเอาไปสกิปนี้ก็ไปสำนึกก็เนาพี่น้องพามาเบิ่งสว่านนกพิกพี่น้องนกพิกกระายล่ะพี่น้องเลยครับแต่หนาบริโภคใบก็ได้เหี่ยวบปแตะ